กรุงเทพ ศูนย์กลางความเจริญในทุกด้านของประเทศ มหานครที่ไม่เคยหลับไหล เมืองที่คราคร่ำไปด้วยผู้คนจำนวนมาก ทั้งผู้อยู่อาศัย ผู้ที่เดินทางเข้ามาทำงานประกอบอาชีพ และนักท่องเที่ยวที่เดินทางหลั่งไหลเข้ามา ส่งผลให้ความต้องการเดินทางของประชาชน เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนทำให้วิกฤตจราจรขยายตัวเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่ สำหรับพื้นที่ย่านวัชรพล เกษตรนวมินทร์ ลาดพร้าว พระราม 9 เพชรบุรี และทองหล่อ ได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบริเวณเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ซึ่งปัจจุบันยังขาดระบบขนส่งมวลชนสาธารณะ จึงส่งผลให้ผู้ใช้เส้นทางสัญจร ต้องเผชิญกับปัญหาจราจรติดขัดในช่วงเวลาเร่งด่วน ด้วยเหตุนี้ สำนักการจราจรและขนส่ง จึงมีแนวคิดในการพัฒนาโครงการรถไฟฟ้ารางเดี่ยว หรือโมโนเรล สายสีเทา ซึ่งเหมาะกับพื้นที่เมืองที่มีเขตทางค่อนข้างจำกัด ก่อสร้างได้รวดเร็ว ใช้พลังงานไฟฟ้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมถึงสามารถเชื่อมการเดินทางกับรถไฟฟ้าสายต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเป็นระบบขนส่งมวลชนทางรางสายรอง ที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ ตามแผนแม่บทระบบขนส่งมวลชนทางราง ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล หรือ MMAP ที่ผ่านมาสำนักการจราจรและขนส่ง ได้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสม และออกแบบเบื้องต้น โครงการรถไฟฟ้ารางเดี่ยว โมโนเรล สายสีเทา แล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช 2558 เสนอให้พัฒนาโครงการเป็น 3 ระยะ ได้แก่ ระยะที่ 1 ช่วงวัชรพล ทองหล่อ ระยะที่ 2 ช่วงพระโขนง พระราม 3 และระยะที่ 3 ช่วงพระราม 3 ท่าพระ ระยะทางรวมประมาณ 40 กิโลเมตร โดยผลการศึกษาเสนอให้พัฒนาโครงการระยะที่ 1 ช่วงวัชรพล ทองหล่อ เป็นเส้นทางนำร่อง เพื่อเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างพื้นที่ด้านตะวันออกของกรุงเทพมหานคร เข้าสู่ย่านใจกลางเมืองได้อย่างสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย แต่จากสภาพแวดล้อมทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปจากช่วงเวลาที่ได้ศึกษาไว้ ประกอบกับยังไม่ได้ศึกษาและวิเคราะห์โครงการตามพระราชบัญญัติการร่วมลงทุน ระหว่างภาครัฐและเอกชน พุทธศักราช 2562 จึงมีความจำเป็นต้องดำเนินการศึกษาและวิเคราะห์โครงการให้ครบถ้วน เพื่อใช้เสนอขออนุมัติโครงการในลำดับต่อไป โครงการรถไฟฟ้ารางเดี่ยว โมโนเรล สายสีเทา ระยะที่ 1 ช่วงวัชรพล ทองหล่อ มีจุดเริ่มต้นโครงการ บริเวณจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีชมพู ที่สถานีวัชรพล จากนั้นแนวเส้นทางจะมุ่งลงใต้ตามแนวถนนประดิษฐ์มนูธรรมฝั่งทิศทางขาออกผ่านถนนอยู่เย็นถนนสุคนธสวัสดิ์ข้ามถนนเกษตรนวมินทร์เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลที่สถานีคลองลำเจียกถนนลาดพร้าวเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่สถานีฉลองรัชและถนนพระราม 9เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มที่สถานีพระราม 9จากนั้นแนวเส้นทางจะยกข้ามรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงอ่อนและเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเพชรบุรีจากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยสุขุมวิท 55 หรือซอยทองหล่อและมาสิ้นสุดโครงการบริเวณสถานีทองหล่อที่เป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS สายสุขุมวิทรวมระยะทาง 16.25 กิโลเมตร มีทั้งหมด 15 สถานีประกอบด้วย 1. สถานีวัชรพล 2. สถานีนวลจันทร์ 3. สถานีเกษตรนวมินทร์ 4. สถานีคลองลำเจียก 5. สถานีโยธินพัฒนา 6. สถานีลาดพร้าว 87 7. สถานีสังคมสงเคราะห์ 8. สถานีฉลองรัช 9. สถานีศรีวรา 10. สถานีประชาอุทิศ 11. สถานีพระราม 9 12. สถานีเพชรบุรีทองหล่อ 13. สถานีแจ่มจันทร์ 14. สถานีทองหล่อ 10 15. สถานีทองหล่อ สำหรับรูปแบบของการพัฒนาโครงการเป็นรถไฟฟ้ารางเดี่ยวโมโนเรลมีระบบควบคุมการเดินรถอัตโนมัติความเร็วเฉลี่ยประมาณ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะเวลาในการเดินทางไปกลับ 62 นาทีขนาดคานรองรับทางวิ่ง 0.80 เมตรสามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ 8,000 ถึง 30,000 คนต่อชั่วโมงต่อทิศทางในการศึกษาและวิเคราะห์โครงการ มีขอบเขตการดำเนินงานดังนี้ 1. จัดทำรายงานการศึกษาและวิเคราะห์โครงการ 2. วิเคราะห์ความจำเป็นของโครงการในการกำหนดมาตรการสนับสนุนเพื่อให้โครงการร่วมลงทุนบรรลุวัตถุประสงค์ 3. จัดทำหลักการของโครงการร่วมลงทุนนำเสนอต่อรัฐมนตรีกระทรวงเจ้าสังกัดเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ 4. ดำเนินการประชาสัมพันธ์จัดการสัมมนาและทดสอบความสนใจของนักลงทุนภาคเอกชน Market Sounding กรุงเทพมหานครจึงมีแนวคิดในการเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้าร่วมลงทุนในรูปแบบของ PPP ซึ่งเบื้องต้นจะดำเนินงานศึกษาและวิเคราะห์โครงการร่วมลงทุนเพื่อส่งเสริมการใช้ระบบรางเพิ่มโอกาสในการดำเนินธุรกิจโดยอาศัยความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีการดำเนินงานที่รวดเร็วประสบการณ์ทางการตลาดและมาตรฐานการให้บริการของภาคเอกชนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานและบริหารจัดการภาครัฐควบคู่กับการรักษาวินัยทางการเงินการคลังของประเทศซึ่งจะช่วยให้โครงการสร้างความคุ้มค่าในทุกมิติ โครงการรถไฟฟ้ารางเดี่ยว โมโนเรล สายสีเทา ระยะที่ 1 ช่วงวัชรพลทองหล่อ จะช่วยอำนวยความสะดวก และตอบโจทย์ทุกการเดินทางของประชาชน โดยเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายต่างๆ ได้แก่ สายสีชมพู สายสีน้ำตาล สายสีเหลือง สายสีส้ม และสายสีเขียว ซึ่งจะเติมเต็มโครงข่ายการเดินทางระบบรางให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น สำนักการจราจรและขนส่ง เชื่อมั่นว่าการผนึกกำลังร่วมกันระหว่างภาครัฐ และภาคเอกชนในครั้งนี้ จะเป็นก้าวสำคัญของการขับเคลื่อนโครงการขนาดใหญ่ของรัฐ ช่วยเติมเต็มโครงข่ายการเดินทาง ระหว่างย่านใจกลางเมือง และพื้นที่ฝั่งตะวันออกของกรุงเทพได้อย่างมีประสิทธิภาพ บรรเทาปัญหาการจราจรติดขัด เกิดการพัฒนาพื้นที่ แนวเส้นทางนำไปสู่การจ้างงาน สร้างอาชีพ พร้อมกระจายความเจริญไปสู่ชุมชน และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน